อะไรวะ
เปิดประตู บอกให้เปิดประตู
สวยแล้วพี่ไหนพี่บอกว่าเมียพี่ไปต่างจังหวัดไง
อย่าเพิ่งพูดหาที่ซ่อนก่อน
แกเจอดีแน่มด
เฮ้ย เหนื่อยแล้ว เซอร์ไพรส์ กลับมาเลยจ้าเมียจ๋าคิดถึงจังเลยอ่ะขอจุ๊บหน่อยนะจุ๊บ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 หน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
อุ้ย
คิดถึงจังเลย ผมกอดเลยนะ
อุ้ย ไอ้มดแกทำอะไรของแกเนี่ย
เอ้า ก็คิดถึงเมียไงก็ขอกอดหน่อยสิ
หยุด แกคิดว่าฉันจะเคิร์มไปกับแกเหรอฮะ
อะไร
นางนั่นมันอยู่ไหน
นางนั่นไหนไม่มี
ทำเป็นมาไขสื่อไม่รู้ไม่ชี้นางนั่นมันอยู่ไหนบอกมาว่ามันอยู่ไหน
มันไม่มี
แม่เสียงสูงเป็นเปรตขอส่วนบุญเลยนะ บอกฉันมาอีชูนั่นมันอยู่ไหนฮะบอกมา
แอนพูดเรื่องอะไรพี่ไม่รู้เรื่องเลยไม่มีจริงๆ
มันอยู่ไหนฮะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะ
เห็นไหมบอกแล้วไม่มี อุ้ย เห็นไหมจ้าของเราไม่มี
ห้องน้ำไม่มี ระเบียงลบ ไม่มี อยู่ไหนวะ
ก็บอกแล้วว่าไม่มีไม่มี
เจ๋
สวยแล้ว ยายเมียหลวงต้องล็อกกุญแจไม่ให้เราหนีแน่ เฮ้ยทำไงดีวะ
ออกมานะนางเมียน้อยคิดเหรอว่าแกจะหนีรอดไปได้ฮะ ออกมานะ อีนางเมียน้อย แกอยู่ไหน นึกว่าจะหนีฉันรอดเหรอฮะ
แอนคุณใจเย็นๆนะผมบอกแล้วไงว่าไม่มีไม่มี
มีไม่มีเดี๋ยวก็รู้ มันต้องอยู่ในห้องนี้แน่ๆ
เฮ้ย ประตูล็อก แสดงว่าฝันออกไปไม่ได้แน่เลย เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว แอนแอนแอน อย่าเข้าไปเลยนี่มันห้องลูกมันไม่อะไรหรอก
หลีกไป ฉันบอกให้หลีก
ทำไงดีวะเนี่ย หลบในตู้นี้แล้วกัน
มันอยู่ในห้องนี้ใช่ไหม ฮะ แกอยู่ไหน ออกมา
โธ่แอนคุณดูดิเนี่ยเห็นไหม มีที่ไหนอะไม่มีผมบอกไม่มีก็คือไม่มีสิ
คนทำผิดอ่ะ ใครมันจะไปยอมรับง่ายๆฮะ
คุณหาห้องนอนเราก็แล้วห้องโถงก็แล้วนี่ห้องลูกก็ไม่มีอ่ะนี่ คุณยังไม่เชื่อใจผมอีกเหรอ นี่แอนคุณคิดดูนะ ข้างล่างอ่ะบ้านก็ล็อก ถ้ามีคนอยู่ในนี้จริงๆอ่ะยังไงก็ออกไปไม่ได้ ในเมื่อออกไปไม่ได้ คุณต้องเห็นแล้วสิแต่เนี่ยมันไม่มีเห็นไหม แอนผมว่าคุณอะ ทำงานมากไปจนคิดมากแล้วนะ <laughs> ไป เราไปนั่งโซฟากันดีกว่านะจะได้ใจเย็นๆนะเนาะเนาะเนาะ
ก็ได้
น่ารัก
ไอ้มด ไหนบอกว่าไม่มีอะไรไง แล้วอีนี่ใคร
ทอฝัน นี่ลูกไม่ได้ไปค้างบ้านยายเหรอ
ถ้าหนูไปแล้วหนูจะเห็นเหรอว่าพ่อพาผู้หญิงคนอื่นเข้าบ้าน
นี่บ้านพี่ไม่มีใครอยู่เหรอคะ
ไม่มีใครอยู่เลยจ้ะทางสะดวกเมียพี่อะไปต่างจังหวัด3 วันส่วนลูกพี่อะไปนอนค้างบ้านยาย
งั้นก็ดีเลยสิคะหนูขอค้างบ้านพี่ได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะนอนยาวๆเลยนอนเลยไหมล่ะ
อย่าพึ่งสิคะพี่มดเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
ก็ไปสิจ๊ะจะรออะไรเหรอ
ฮัลโหลลูก
แม่คะ รีบกลับบ้านเร็ว พ่อพาผู้หญิงเข้ามาในบ้าน
ฮะ พ่อพาผู้หญิงมาบ้าน แล้วลูกรู้ได้ยังไง
หนูเห็นกับตาค่ะ ตอนเนี้ยหนูอยู่บ้าน แต่พ่อไม่รู้ เพราะว่าหนูโกหกพ่อไปว่าหนูไปค้างบ้านยาย แม่รีบกลับมานะคะ
ได้ เดี๋ยวแม่รีบไปเดี๋ยวนี้แหละลูก แค่นี้นะลูก ไอ้มด มึงตาย
นี่ทอฝัน ลูกโทรฟ้องแม่เหรอ
แกไม่ต้องไปโทษลูกเลย ที่ลูกทำเนี่ย มันถูกแล้ว แกเองต่างหากที่เป็นคนผิด นี่ แกก็เป็นพ่อคนแล้วนะทำอะไรอ่ะทำไมไม่รู้จักคิดซะบ้างฮะ แทนที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูก แต่นี่อะไร
โอ้โหเมียจ๋า ลูกจ๋า พ่อขอโทษนะพ่อผิดไปแล้วอะนะผิดไปแล้วให้อภัยพ่อนะ
แค่ขอโทษเนี่ย คิดว่ามันจะพอหรือไง
โหแอนก็ผมผิดไปแล้วผมรับผิดแล้วว่าผมขอโทษแล้วไง
นี่ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ย จับแกไม่ได้คาหนังคาเขาเนี่ย แกก็จะโกหกฉันแบบนี้ไปเรื่อยๆ แกก็ไม่ยอมรับสักที
โถแอนนี่คุณจะเอาไงอ่ะอันไหนคุณบอกวันนี้คุณให้ผมทำไงอ่ะคุณพูดมาสิ
แกมองหน้าลูก แล้วตอบฉันมาหน่อย ว่าแกรักลูกไหม
รักสิแอนนี่ลูกสาวผมนะผมก็ต้องรักลูกผมสิ
รักเหรอ แล้วฉันขอถามแกหน่อยนะ ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งลูกเราโตเป็นสาว แล้วลูกเราต้องไปแต่งงานกับผู้ชาย แล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ย นอกใจลูกเราทำให้ลูกเราเสียใจ ฉันขอถามแกในฐานะคนเป็นพ่อนะ แกจะยอมทนให้ลูกแกเนี่ยคบกับผู้ชายแบบนั้นไหม
ไม่อ่ะ
ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็ยอมคบกับคนเจ้าชู้แบบแกไม่ได้เหมือนกัน ไปลูก ทอฝัน
แอนคุณจะไปไหนอ่ะ คุณกับลูกจะทิ้งผมไปไม่ได้นะแอน แอนถ้าคุณทิ้งไปแล้วคิดถึงลูกสิคุณจะพาลูกไปจากผมแล้วแอน เห็นแก่ครอบครัวเราเถอะนะอย่าทำงี้เลย
เห็นแก่ครอบครัวอย่างนั้นเหรอ ฉันหรือเปล่า ที่ต้องเป็นคนพูดคำนั้นน่ะ แกบอกให้ฉันเห็นแก่ครอบครัว แล้วสิ่งที่แกทำล่ะ แกพาผู้หญิงคนนี้เข้าบ้านเนี่ย แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเห็นแก่ครอบครัวอย่างนั้นเหรอ ฮะ แกทำให้ฉันเสียใจยังไม่พอ แกยังทำให้ลูกเนี่ยผิดหวังในตัวแกอีก
ทอฝัน พ่อขอโทษนะลูก พ่อขอโทษนะ พ่อสัญญานะ พ่อสัญญาเลยว่าต่อไปนี้พ่อจะไม่ทำงี้อีกแล้วอะ ทอฝันกับแม่ อย่าไปจากพ่อนะลูกนะ
พ่อคะ ถ้าเกิดวันหนึ่งหนูโตขึ้นแล้วมีผู้ชายทำให้หนูเสียใจทำให้หนูร้องไห้ แต่เขาขอโทษหนู พ่อยังจะให้หนูไปคืนดีกับเขาอยู่หรือเปล่า
ไม่อะลูก พ่อฝัน พ่อรู้นะว่า พ่อเป็นพ่อที่ไม่ดี เป็นผู้ชายที่ไม่ดีอะ แต่พ่อก็รักลูกมากนะ รักมากพอที่จะปกป้องลูกจากผู้ชายอย่างนั้นนะ
ถ้าเกิดว่าแก อยากปกป้องฉันกับลูกจริง ๆ แกต้องปล่อยฉันกับลูกไป แล้วแกต้องทำให้ลูกเห็น ว่าคนที่ทำผิดเนี่ย ต้องได้รับโทษยังไง ถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ย แกคิดได้จริง ๆ เราค่อยมาคุยกันใหม่ ไปลูกไป
แอน แอน ทอฝันลูก ทอฝันพ่อขอโทษ